แล้วไอ้ติดต่ออีกคำเงินได้ไหมเนี่ย เรื่องที่เฮ็ดต่อบ่เนี่ย เฮ็ดมองอยู่ช่องเมกอะตึกอะ เดี๋ยวตอนวันนี้นะ ถ้าทำก็ทำต่อถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะทำให้คนอื่นทำ เพราะว่ามันต้องใช้ประโยชน์นะ อืม อืม โอ้เสียงไม่เคยมี โลหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย เมื่อวานนี้ นะ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้นำ นาค ไปอุปสมบท เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มีพระเพิ่มขึ้นมาอีกแปดรูป นะ อ่าตอนนี้ เราก็มีพระภิกษุทั้งหมดละสองร้อยกว่าแล้วเนาะ ก็ถือว่า อ่า อ่าเป็นสงฆ์หมู่ใหญ่ เนาะ ตอนนี้มีพระ อ่าจำพรรษา เข้าพรรษา เกินสองร้อยแล้วเนาะ อืม ส่วนแม่ชีเนาะ อ่าตอนนี้ก็สองร้อยห้าสิบ นะ อ่าครบ แล้วเนาะ อ่าแต่ส่วน การสร้างกุฏิ ที่อยู่อาศัยก็ยังอ่ายังทำอยู่เนาะ อ่า ทำทุกวัน นะ ซึ่งเราทำเดือนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าหลังต่อเดือน อ่ะก็ถือว่า อ่า มากอยู่พอสมควรก็ยังไม่ทัน อ่า อ่าก็ต้องรอกันเนาะ อ่า ซึ่ง อ่าเป็นที่ น่าปิติยินดีนะในกุศลที่มีกุลบุตรกุลธิดามาบวช อ่า มาศึกษามาปฏิบัติเนาะ อ่า เพื่อรักษาจิตสาใจตัวเองเนาะ อ่า เราก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่ เพราะว่า ใหญ่ตรงที่มีพระภิกษุ ในสายกรรมฐานเนี้ย เกินสองร้อยนะถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะ สำหรับพระสายป่าเราเนาะสายอรัญวาสีนะ แต่ก็ไม่แน่ใจคิดว่าสองร้อยกว่านี่คิดว่าสำหรับหลวงตานะคิดว่าเยอะ นะ มากมากเลยแหละเนาะ ส่วนมากจะหลักสิบนะ หลักสิบ ไม่ถึงหลักร้อยนะ แต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ถึงจะเป็นวัดปลูกใหม่สร้างใหม่ก็ถือว่า มีพระเจ้าพระสงฆ์ มารวมหมู่รวมกันนะจำนวนมากนะ แล้วทีนี้ เมื่อภิกษุ แม่ชีนักบวชมาอยู่รวมกันจำนวนมาก รวมๆกัน ห้าหกร้อยชีวิตเนาะห้าร้อยกว่าชีวิต นะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือ ปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนาะ เราก็ มีคนสนับสนุน นะเกื้อหนุนนะ ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยเนาะ ก็ถือเป็นบุญหรือเป็นวาสนา สัดส่วนตัวหลวงตานะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่คิดว่า อาจจะมีแบบนี้เนาะ ในช่วงชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่ จะได้ทำหน้าที่ นะ ให้เป็นประธานสงฆ์หมู่ใหญ่นะ ตั้งแต่บวชมาก็ไม่เคยคิด นะแต่เคยเห็นภาพในจินตนาการอยู่ นะ แต่ไม่ได้คิดไกลขนาดนี้ สมัยเมื่อแปดปีก่อนเคยคิด หลวงตาก็คำนวณไว้สูงสุดคือหกสิบรูปไม่เกินอย่างนี้ เพราะหกสิบรูปก็ถือว่าเยอะมาก แต่นี่เกินสองร้อยแล้วเนาะก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ซึ่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พวกเรา ตัวหลวงตาเองนี่เป็นปีที่สี่ที่มา สร้างวัดตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ รวมๆแล้วกุฏิเราได้แค่สี่ร้อยกว่าหลังนะ เห็นไหมทำมาสามปีเนี่ยไม่ได้หยุดเลยได้สี่ร้อยกว่าหลัง ก็ปีหนึ่งร้อยกว่าหลังเฉลี่ยแล้ว ก็ถือว่ามากอยู่พอสมควรเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่าเป็นสถานที่อ่า อ่า อ่าเหมาะแก่การภาวนาเหมาะ แก่การพัฒนาจิตใจอยู่พอสมควร อ่าไม่งั้นก็คงไม่มี อ่าผู้คนนะ อ่ามาปฏิบัติ นะ
หลวงตาครับ มี พระพระเขาฝากคำถามมาครับ
อืม
พระถวันโชติวโรครับหลวงตาครับผมขอถาม ทำสมาธิไปแล้วมันเกิดความว่างจะไปต่ออย่างไรครับผมไปต่อไม่ได้ครับ
อ๋อการไปต่อการอยากไปต่อนั่นแหละ อ่ะ อ่ะก็กำจัดความอยากไปนี่แหละอ่ะ จำไว้ ไม่อย่าไปกำจัดตัวความว่างหรือไม่ว่างนะกำจัดความอยากที่อยากไปต่อนี่แหละนะ ก็อยากนี่แหละคือตัณหาให้ไวนะไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละไม่ต้องอะไรเลยนะอ่า นะอย่าลืมนะ การกินกับการอยากกินเนี่ยมันต่างกันนะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้น ความอยาก อยากไปต่อเห็นไหมมันเป็นตัณหานะ เพราะฉะนั้นอยู่กับความว่างเรียนรู้อยู่กับความว่าง นะ ให้มันทรงอยู่กับความว่างให้อยู่กับสุญญตาให้ได้ตลอดดีไหมล่ะ นั่นแหละคือความหมายอย่าไปไหนไหนเลยเนาะ อ่า
หลวงตาเป็นคำถามพ่วงจากคลิปเมื่อคืนที่หลวงตาเทศว่าเทวดายังอยากเป็นมนุษย์เขาก็เลยถามว่า เทวดาเขารู้ว่าคนน่ะมีแต่ความทุกข์ทำไมเขายังอยากมาเกิดอีกในเมื่อเขาสบายแล้ว
อ๋อคือความสบายที่ว่าเนี่ย อ่าคือความเพลินไม่ใช่ทุกข์นะ อ่าเพราะฉะนั้นเทวดาเนี่ยหลงอยู่ในกามคุณติดอยู่ในกามคุณ ติดอยู่ในความดีอยู่ในกุศลของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์เนี่ยนะ อ่าถ้าเราไม่มีทุกข์เราจะรู้จักธรรมะได้อย่างไร นะ เพราะทุกข์นี่แหละนะอ่าอ่ารู้แจ้งในเหตุของทุกข์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องธรรมธรรมะเนี่ย อ่าเราจะสังเกตดูว่าทำไมพระพุทธเจ้าไปตรัสรู้ที่ชมพูทวีป ไม่ว่าพระองค์ไหนก็ตรัสรู้ที่เป็นเป็นที่ชมพูทวีปเห็นไหมเพราะอะไรล่ะ เพราะมันมีทั้งทุกข์และสุขเห็นไหม เพราะนั้นเทวดาเป็นกายทิพย์ไม่มีกายไม่มีธาตุสี่ ย่อม ย่อมไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เห็นธรรมะ อ่า ไม่เห็นความเป็นอนิจจัง พวกนั้นจะคิดว่าตัวเองมีอายุยืนยาวได้ซ้ำไปหลงอยู่ในความเพลินเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นอพอตัวเองจะสิ้น สิ้นบุญนะ สิ้นกุศลที่ตัวเองสร้างไว้ ก็เริ่ม เริ่มอยาก เริ่มเห็นโทษนะก็อยากมาเป็นมนุษย์ นะ เพื่อจะมา ทำความคุณงามความดี สร้างกุศลตัวนั้นต่อไป จนสิ้นแห่ง ทุกข์คือการเกิดอย่าลืมนะ ทุกข์ที่แท้จริงนี่คือการเกิด นะ เพราะว่าเทวดาก็อยู่ในหมวดของอนิจจัง เห็นไหมความไม่เที่ยงไม่แน่นอน จริงไหมในเมื่อความไม่เที่ยงไม่แน่นอนความแปรปรวนแปรปรวนมันก็ยังมี เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มทุกข์เทวดาก็ทุกข์เห็นไหม ไม่ใช่ไม่ทุกข์นะจะหมดหมดกุศลนี่ก็เริ่มทุกข์แล้วมันไม่แน่นอนไม่รู้จะไปยังไงอ่าดีไม่ดีก็ตกนรกได้อย่างเงี้ยเห็นไหมก็ไม่ต่างจากพวกเราหรอกฮะอ่าแต่พวกเราเนี่ยมีดีคือมีกายเนื้อที่บริบูรณ์ประกอบด้วยขันธ์ห้าพวกเขาขันธ์ยังไม่ครบเลยคือไม่มีรูปเห็นไหมเป็นอรูป เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น อ่า อ่านี่ก็จะมี เรื่องเล่า เรื่อง อะไรนะ อานิสงส์แห่งอานาปานสติ ฮะ อ่ามีพุทธวจนะอ่าอ่า ฉบับ อ่าหกนะ อ่าอานิสงส์เห็นไหมของอานาปานสติมีเจ็ดประการ อ่าแต่สำหรับบางทีอานิสงส์ของอานาปานสติมีสองประการเห็นไหมทำไมต้องมีสองประการที่จริงก็มีแค่สอง สองประการยังไงคือหนึ่ง อ่าเข้าถึงอรหัตผลในชาติปัจจุบัน เห็นไหม ตอนที่มีชีวิตอยู่ อ่าสอง อ่าเห็นไหม อ่าจะเข้าถึงอรหันต์ ตอนใกล้จะตาย เห็นไหม อ่า นอกนั้นตอนใกล้จะตายคือเป็นอนาคามีมรรค อนาคามีผลนั่นเองเข้าใจไหม ทีนี้อนาคามีเนี่ยอานิสงส์ของอานาปานสติมีห้าประการ มันก็เลยบวกเป็นเจ็ดเห็นไหม อ่า ที่จริงจะอธิบายขึ้นมาว่า อานิสงส์ของอานาปานสติเนี่ย อานิสงส์ใหญ่ก็คือหนึ่งได้เป็นพระอรหันต์สองได้เป็นอนาคามี แต่อนาคามีนี่แยกมาเป็นห้า อ่า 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 หลวงตาก็จำไม่ได้ อันนี้สงเจ็ดประการนี่เห็นไหมของอานาปานสติอ่า อ่าก็หนึ่งบรรลุอรหัตผลในทันทีในปัจจุบัน อ่าสอง ย่อมบรรลุอรหัตผลในการแห่งมรณะคือใกล้จะตายนั่นเอง เห็นไหมคือเป็นอนาคามีแล้วล่ะแต่ใกล้จะตายก็บรรลุอ่า อ่าสามอ่านะได้เป็นอ่าอนาคามีหรือในภาษาบาลีเรียกว่าสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยชน์ห้า ย่อม เป็นอันตราปรินิพพายีคือเป็นพระอรหันต์เออเป็นพระอนาคามีอยู่อ่าถ้าถ้าตายแล้วยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็คือจะไปอยู่ชั้น อ่าอีกฮะอยู่สุทธาวาสพรหมอีกคือไม่กลับมาอีกนะ อ่า อ่าอ่าเพราะฉะนั้นอ่าห้าก็จะคล้ายๆกัน นะคือสำหรับว่าอนาคามีห้านี่แหละที่เรียกว่าอนาคามีห้า ก็หมายถึงว่าบางคนเนี่ย ไม่กี่วันก็บรรลุพุ่งไปเป็นอรหัตผล เลย บางคนก็อยู่สักห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยก็เป็นพระอรหันต์ที่นั่นเลยคือไม่กลับลงมาตุติเป็นสัตว์อีกเป็นมนุษย์อีกหรือเป็นอะไรอีก นี่คืออนาคามีนะ อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าอนาคามีจะรู้ได้ยังไง อ่ารู้ได้เฉพาะตนตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นปัจจตัง นะ อ่า อนาคามีสำหรับเรื่องสมาธินี่แยกไม่ออกเลยนะ กับพระอรหันต์คือเป็นอนันตริยสมาธิคือเป็นสติที่สมบูรณ์สมาธิที่สมบูรณ์อ่าแต่ยังขาดปัญญาที่จะตัดกระแสแห่งตัวตนได้ อย่าลืมว่าอนาคามียังมีตัวตนอยู่ เห็นไหม อ่าอย่างเพราะถ้ามีตัวตนก็ยังมีมานะอยู่เห็นไหม อ่ามานะยังไงก็คือรู้ว่าคนอื่นสูงกว่าตน คนอื่นเสมอตน คนอื่นต่ำกว่าตนเพราะมีตนมันก็เลยมีสามอย่างนี้ประกอบ อ่ายังทำลายตัวตนไม่ได้อาจารย์ยังไม่ได้เห็นไหม เพราะนั้นอนาคามีก็ยังมีตัวอยู่ยังมีมานะอยู่นั่นเองอ่านอกจากพระอนาคามีเข้าไปตัดทำลายตัวตนซะ ก็กลายเป็นอรหัตผลนั่นเอง อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นอานิสงส์ของอานาปานสติจึงมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มาก บุคคลใดก็ตามนะ อ่ามีสติอยู่ในลมหายใจหรืออ่าทำอานาปานสติให้บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วนะ อ่าหวังผลได้ทันทีเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนาะไม่ต้องไปสนใจเรื่องอ่าชื่อของธรรมะหรอกเพียงมีสติแนบอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก ลมยาวเข้าก็รู้ยาวออกก็รู้ลมสั้นเข้าก็รู้ลมออกนี่นี่แค่นี้ นี่คือการ ภาวนา นะนี่คือการเจริญอานาปานสตินะ สำหรับ ที่ต่อเนื่องมาก็คือ อนาคามีไม่ลงมาจุติแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่สงสัย นะ ที่ลงมาจุติไม่ใช่อนาคามี ไม่รู้อนาคาอะไรนะ <laughs> จำไว้ ส่วน ส่วนเทวดา คนจะบอกเทวดามาสอนธรรมเทวดายังไม่บรรลุธรรมจะเอาธรรมที่ไหนมาสอน อะ มันไม่มีตรรกะไม่มีตันกะไหนหรอก จำไว้ เพราะฉะนั้นคนบรรลุธรรมก่อนค่อยจะสอนธรรมได้เพราะฉะนั้นเทวดายังไม่ได้บรรลุธรรมแม้แต่ขั้นโสดาบันเลยจะเอาธรรมะที่ไหนเรามาสอน เพราะฉะนั้นก็เอาธรรมะแบบ ความรู้แบบสัญญานั่นแหละ มันจะต่างอะไรกับปุถุชนล่ะ จริงไหม อ่า อ่าเหมือนหลวงตาเคยพูดอะภาษาอีสาน ฮะ โบราณอีสานบอก สาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ ฮะ ถ้าเป็นภาษานั้นก็บอกว่าสาวแม่ไม้ขายยาเสน่ห์ แม่ห้างก็คือแม่ไม้ ขายยาเสน่ห์ฮะ แล้วผัวตัวเองยังทิ้งอยู่ยังไปทำเสน่ห์ได้ขายเสน่ห์มันก็ผิดผิดเพศผิดฝา ผิดตำรา อ่าเหมือนคนฝึกตัวเองไม่ได้ไปฝึกคนอื่นอย่างเงี้ยเห็นไหมรู้ไปหมดแต่อดไม่ได้ประมาณนั้น ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดประมาณนี้นี่คำว่าสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ ทุกวันนี้มันมีอย่างนั้นนะนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่า อ่าคนเราเนาะ อ่าจะมีจะมีสมบัติ มันก็ค่อยๆเอาให้คนอื่นได้จริงไหมล่ะ อ่าเหมือนทำก็ตามถ้ายังเขาไม่ถึงธรรมแล้วจะเอาธรรมที่ไหนเรามาให้คนอื่น มันก็เป็นธรรมของคนอื่นที่ไปจำมาเป็นสมบัติของคนอื่นจริงไหม เพราะฉะนั้นการอ่านตำราอ่านหนังสืออะไรก็ตามฟังธรรมก็ตามมันเป็นธรรมของท่านไม่ใช่ธรรมของเรา ธรรมของเราต้องทำประพฤติปฏิบัติหาเอาเอง ฮะ อ่าเพราะฉะนั้นมันผิดหลักแม้แต่คำว่าศาสนาด้วยซ้ำไป อ่าอ่าศาสนาพุทธเราสอนเรื่องกรรม เห็นไหมใครทำดีดีทำชั่วชั่ว ทำดีไม่มีคนเห็นมันก็ดีอยู่ดีอะ ทำชั่วไม่มีคนเห็นมันก็ชั่ว ฮะ ชั่วในขณะที่ทำเพราะจิตมันเป็นสัญญามึงไม่รู้ไงว่ามึงทำอะไรจริงไหมเหมือนเราเป็นหนี้ใครสักคนมันก็จะฝังอยู่ในใจเราจริงไหมล่ะมันเป็นสัญญานั่นเองนั่นแหละเรียกว่ากรรม ฮะ หลวงตาก็พยายาม พูดเป็นกลางๆนะ เพื่อให้เกิดสติปัญญา ก่อนฉันข้าวทุกวันหลวงตาก็พูดนะ ถูกมั่งผิดมั่งหรือยังไงก็แล้วแต่คนจะตีความใจในเจตนาของคนพูดก็พูดเพื่อให้เกิดสติปัญญาให้ข้อคิด นะ อย่าพึงเชื่ออย่าพึงเชื่อนะในกาลามาสูตรอย่าพึงเชื่อแม้มีในตำราอย่าพึงเชื่อแม้นั้นเป็นครูของเราอย่าพึงเชื่อ เรื่องเราเล่าสืบๆกันมาเห็นไหมหลายๆอย่างพวกเราทำไมเชื่อง่ายจัง ฮะ จริงไหมคนหลอกให้กินขี้ก็กิน พระบิดา เห็นไหมเพราะนั้นศาสนาเนี่ยเราต้องสร้างเองเหตุปัจจโย จริงไหม อ่า เหตุดีผลดีเห็นไหม อ่าเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษทุกอย่างเกิดจากเหตุไม่ใช่หรือ ใครจะมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ มาขี้โม้เลย ฮะ เอาตัวเองให้มันรอดเถอะ จริงไหม อ่าแล้วมีคนดูอยู่เหรอ
สองร้อยแปดสิบครับ
อ๋อ
หลวงตาขอคำถามสภาวะหนึ่งอันอันหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าเอาได้ได้ได้
จากคุณชวนชมถามอ่า เขารู้ลมหายใจเวลาทำไปทำไมลมหายใจเบาลงเหมือนใจจะขาดครับ
อ๋อธรรมดาอ่าลมเริ่มละเอียดมันจะเริ่มกลัวมันจะอึดอัด ที่จริงมันปกติ นะ เขาเรียกกายละเอียดเห็นไหมถ้าลมละเอียดคือลมหายไปนั่นแหละกายละเอียด เพราะกายก็คือลม ถ้าลมไม่มีก็คือกายก็ไม่มี จำไว้ <laughs> แต่คนจะกลัวกลัวตายนะกิเลสตกใจนะ อ่าที่จริงไม่ต้องหายใจก็คือไม่มีกายใช่ไหม อย่าพาพยายามไปค้นหาเลยนะก็รู้อยู่นะ กายหายก็รู้คือลมหายนั่นแหละนะลมมีน้อยละเอียดเท่าไหร่นั่นแหละกายละเอียดลม <laughs> อ่านะเพราะนั้นเป็นสภาวะที่เราต้องเรียนรู้ในในกายเราคือลมหายใจเรานะ อ่าวันนี้ก็อ่าอ่าตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโทปรโสยธามณีโชติลาโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุโอ้เสียงหมด <laughs>